กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Spirit Master ตำนานภูตถังซานกับผม NT Channel นะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนนะครับผู้เล่นมือใหม่ทุกๆคนเลยมาสอนการหาเพชรของเกมนี้นะครับผมซึ่งเราต้องขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนเลยละกันว่าบางฟังก์ชันเนี่ยของเราอาจจะยังไม่ปลดล็อกนะครับผมก็อาจจะตกหล่นในจุดเล็กๆไปนะครับผมแต่วันนี้ผมเตรียมมาให้สิบกว่าวิธีเลยนะทุกคนนะคือเดือดมากๆนะครับผมบอกได้เลยว่าสายฟรีเกมนี้อยู่สบายนะผมถ้าแบบว่าดองของถูกแล้วก็ใช้งานทรัพยากรถูกนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถมีตัวละครดีๆได้แน่นอนก่อนที่จะไปเริ่มในการหาเพชรนะครับผมเพื่อนๆก็รู้ว่าเราเล่นบนคอมนะครับผมและบนคอมเราก็ไม่สามารถโหลดเกมมือถือได้ถ้าเราไม่มีแอป Emu ซึ่งแอป Emu สำหรับผมที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้ผมขอแนะนำเป็น แอล ดี Player นะครับซึ่งส่วนตัวผมใช้มาตั้งนานแล้วนะครับผมตั้งแต่เล่นถังซานภาคก่อนๆแล้วด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งด้วยแอปของเขาเนี่ยผมภาพไหลลื่นมากแล้วก็สวยมากนะครับผมบอกให้เลยว่าแอปนี้เล่นไม่แหลกไม่กระตุกแน่นอนนะครับผมสำหรับแอป แอล ดี Player นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปโหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปของเรานั่นเองนะครับผมฝากแอปไว้ด้วยเริ่มวิธีแรกกันเลยละกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ไปเลยละกันนะครับผมจากซ้ายไปขวาเลยละกันนะฮะอย่างแรกนะครับผมเป็นการที่เล่นป่าซิงโตนะครับผมป่าซิงโตณตรงนี้นะผมจะได้รับสำหรับรางวัลสังหารด้วยนะครับผมก็จะแบบว่าเราไปช่วยเพื่อนตีหรือเราตีพวกสัตว์วิญญาณตายนะครับผมรวมถึงนะครับผมร้านค้านะครับผมก็จะมีให้เพชรด้วยนะครับผมสำหรับรางวัลนะครับผมก็สามารถมากดรับกันได้ซึ่งเพียงแค่เรานะครับผมทำตามเงื่อนไขที่มันกำหนดไว้นะครับผมก็จะปลดล็อกแล้วก็สามารถเอาแต้มมาแลกรับเพชรได้นั่นเองนะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมเราก็จะเข้ามาสู่ตรงกิลซึ่งกิลตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของร้านค้ากิลนะครับที่จะสามารถทำภารกิจเหมือนเดิมเลยนะครับผมสามารถมาซื้อเพชรได้นั่นเองนะครับผมห้าร้อยเพชรนั่นเองสับตรงนี้นะครับรวมถึงการบริจาคกิลนะครับผมก็สามารถได้รับเพชรด้วยถ้าเพื่อนๆช่วยกันบริจาคนะผมก็จะมีโอกาสได้รับเพชรนะครับถ้ามาถึงตามที่มันกำหนดไว้เนาะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมเมืองแห่งการสังหารนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับผมไต่ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะง่ายๆเลยครับรับรางวัลเหมือนเดิมเลยนะครับทำภารกิจครบนะครับได้รับเพชรเลยนะครับผมสามร้อยเพชรซึ่งแบบว่าไม่ได้มีแค่สามร้อยผมก็จะมีตามทางเยอะแยะมากมายนะครับผมก็สามารถมากดกันได้อย่างต่อไปนะครับผมสนามประลองก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมสามารถเอาแต้มนะครับผมร้านค้าประลองมาแลกได้นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าตรงนี้คือปั๊มช่วงแรกโคตรดีครับเพราะว่าเพื่อนๆจะมีโอกาสขึ้นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามได้เร็วมากๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆแบบรีบเร่งนั่นเองนะจ๊ะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการที่ถ้าเราไต่อันดับจากสามร้อยไปสองร้อยเนี่ยก็จะได้รับเพชรไปเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับผมผมบอกได้เลยว่าตรงนี้ก็คือแจกเพชรเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับไม่ควรพลาดอย่างยิ่งยิ่งทำอันดับดีก็ยิ่งได้ทั้งรายวันตำแหน่งครั้งแรก ร้านค้าประลอง โอ้โห ฟังก์ชันเดียวนี่ได้ สาม อย่างเลยนะครับผมโคตรเดือด ต่อไปนะผมก็จะเป็นฟังก์ชันของบอร์ดนั่นเองนะครับผมเป็นบิลบอร์ดของพวกแบบสุลต่านนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผมเราสามารถบูชาแล้วก็มีโอกาสได้ของจิปาถะเยอะแยะมากมาย ซึ่งส่วนตัวตรงนี้นะครับผมก็จะมีโอกาสได้รับเพชรด้วยนั่นเองนะฮะ อย่าพลาดกันเนาะตรงนี้ และต่อไปนะผมก็จะเป็นอันดับนะครับผม อันดับตรงนี้นะครับผมจะเป็นที่ทางเกมได้กำหนดไว้ให้นะครับ อย่างเช่นค่าพลังถึงตามที่เกมกำหนดนะครับผม รวมทั้งเซิร์ฟของเราเลยนะครับ เออไม่ได้เราคนเดียวนะ อันนี้คือดีมากๆเลยฟังก์ชันนี้นะครับเรากดรับทั้งหมดไปเลยครับ เห็นไหมได้พัดได้เพชรฟรีๆแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรเลยนะครับผม คือเดือดมากๆ ไม่ได้มีแค่ค่าพลังอย่างเดียวนะครับผมอาจจะมีตรงนี้ด้วยนะครับผมเมืองแห่งการสังหารก็รับเพชรได้นะครับ สัตว์วิญญาณบุกรุกก็รับเพชรได้เองนะครับผมสัตว์ตัวนี้คือแจกดุมากๆนะครับผมไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยสำหรับบอร์ดตรงนี้ ต่อไปนะครับผมเข้ามาฟังก์ชันวิญญาณพรหมยุทธ์นั่นเองนะครับ วิญญาณพรหมยุทธ์นะครับผมกดเข้ามาที่ทดสอบพลังวิญญาณนะครับ ซึ่งการที่เราทำเงื่อนไขเกมสำเร็จนะครับผมนะเงื่อนไขมันจะมีบอกนะครับ พอเราจุดไฟเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะได้เพชรทันที ห้าสิบ เพชรครับผมนี่ครับง่ายๆเลยเนี่ย easy มากๆนะผมได้รับเพชรไปแล้ว แค่นั้นเลยนะครับผมเนี่ยไม่มีอะไรมากมายครับกดรับเพชรรัวๆเลยเห็นปะคือแบบฟังก์ชันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่า very good มากๆนะผมสำหรับการรับเพชรตรงนี้เนาะและอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็น dungeon ในการผ่านด่านนะผมทั้งมีทั้งหมด สาม หมวดเลยนะครับผมมีทั้งธรรมดาชั้นยอดและก็มหากาพย์นะครับผมทุกด่านเนี่ยได้รับเพชรหมดเลยนะครับผมยิ่งแบบกดเข้าไปนะครับเนี่ยตามด่านต่างๆนะครับผมเก็บดาวครบก็ได้รับเพชรโอ้โหแจกโคตรเยอะ รวมถึงเราผ่านด่านตามที่เกมกำหนดก็ได้รับตั๋วสุ่มอีกโอ้โหแจกแบบหนำใจจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชั้นยอดก็ได้รับเพชรเหมือนกันนะฮะรวมถึงมหากาพย์นี่มีจำนวนจำกัดในการเล่น สาม วันต่อครั้งเนี่ยก็ได้รับเพชรสองร้อยเพชรต่อด่านเลยนะครับคือแบบแจกหนักมากๆนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังเกิดการปรับปรุงอยู่นะครับผมเป็นเกาะเทพสมุทรนะซึ่งตรงนี้ก็ได้รับเพชรเหมือนกันผมเคยเข้าไปดูมาแล้วเนาะต่อไปนะครับผมร้านค้าซึ่งร้านค้าตรงนี้นะครับผมก็จะมีโอกาสได้รับเพชรด้วยเหมือนกันนะครับผมโดยใช้เงินซื้อซึ่งบางคนเผื่อไม่รู้นะครับนะตรงนี้ก็จะมีโอกาสเพชรมาขายด้วยนั่นเองนะจ๊ะโอเคต่อไปนะครับผมได้ตัวละครตัวใหม่ ซึ่งการได้รับตัวละครตัวใหม่นี่ข้อดีคือเยอะมากๆได้ทั้งตัวละครมาเล่นได้ทั้ง status ค่าพลังทีมรวมถึงได้รับเพชรหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรฟรีๆครับกดรับไปเลยนี่ได้รับเพชรแล้วนะครับซึ่งแต่ละความหายากเนี่ยผมก็ได้รับเพชรน้อยลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นซึ่งยิ่งเรามีตัวละครมากขึ้นเท่าไหร่เพชรที่ได้รับก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมแจกหนุกมากๆเอ้ยแจกหนุกอะไรแจกหนักสิเออต่อไปเนี่ยผมเป็นภารกิจรายวันครับผมซึ่งภารกิจรายวันณตรงนี้นะครับผมก็จะได้รับเพชรนะครับผมถ้าเราทำภารกิจครบนั่นเองนะครับรวมถึงจะมีภารกิจที่อยู่ให้เราถาวรด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะมีโอกาสได้รับเพชรเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็อย่าพลาดทั้งสองอย่างเลยละกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับ สมุดบันทึกก็จะมีโอกาสได้รับเพชรเหมือนกันนั่นเองนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆทำเงื่อนไขตามที่มันกำหนดเป็นการต่อจิ๊กซอว์นะครับผมรูปภาพหนึ่งนะครับ ก็จะได้รับเพชรนะครับผม หกร้อยหกสิบหก เพชร รวมถึงก็จะมีของจิปาถะในการที่ได้รับด้วยนั่นเองนะครับผมคือแจกหนักมากๆนะครับผมสำหรับตรงนี้เพื่อนๆก็เข้ามาดูได้นะครับว่ามีภารกิจอะไรที่เราสามารถทำได้เนาะ อย่างต่อไปนะครับผมก็ขอรวบกันเลยละกันนะครับ มีทั้งล็อกอิน เจ็ด วันทำภารกิจ เจ็ด วันนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมเป็นการทำภารกิจ เจ็ด วันนะครับผมได้รับตัวละครระดับ เอส เอส นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ได้ทั้งเพชรด้วยนั่นเองนะครับผมเผื่อคนไม่รู้นะครับผมมีเพชรแจกด้วยนะจ๊ะอย่างต่อไปเลยรางวัลล็อกอิน เจ็ด วันนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับได้ทั้งตั๋วสุ่มได้ทั้งเพชรได้ทั้งตัวละครระดับ เอส เอส ใต้มูไปนะครับ และสำหรับล็อกอินอีกตรงหนึ่งนะครับผมเผื่อคนไม่รู้นะครับผมกดเข้ามาที่ประกาศนะครับผมแล้วก็กดเข้ามาที่เชื่อมกับแอนิเมชันนั่นเองนะครับผมกดเข้าไปเลย สื่อไลเคอร์รียูเนียนนั่นเองนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับผมก็จะสามารถมีโอกาสได้รับเพชรในวันที่หก แปดร้อยแปดสิบแปด เพชรนั่นเองนะครับผมแจกหนักมากๆจ้าและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะได้รับทุกวันนะครับผมอันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งและก็ควรเล่นให้ครบด้วยนะครับล็อกอินออนไลน์สะสมนะครับให้ครบ เก้าสิบ นาทีซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมสำหรับตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับที่เลเวลเราอัพนะครับซึ่งเลเวลเราอัพเนี่ยมันจะปลดฟังก์ชันใหม่เรื่อยๆใช่ไหมแต่ไม่ได้ปลดอย่างเดียวนะครับผมเราสามารถทำภารกิจได้ด้วยนี่ครับผมกดเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยตรงไอ้ถังซานกำลังพูดนะครับกดเข้าไปเลยเห็นไหมทุกคนมันจะบอกเราหมดเลยนะครับผมเห็นไหมว่าเวลเจ็ดเวลแปดเวลสิบปลดล็อกอะไรจะมีฟังก์ชันอะไรมาเพิ่มแต่ถ้าเราทำภารกิจครบตามที่มันกำหนดด้วยเนี่ยเราสามารถได้รับเพชรตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมอย่างเช่น ฟังก์ชันตรงนี้ผมยังทำไม่ครบผมก็รีบไปไล่ทำก่อนอันนี้เผื่อคนไม่รู้ละกันนะครับฟังก์ชันตรงนี้ก็บอกได้เลยว่า very good มากๆนะครับผมแนะนำว่าอย่าลืมนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดในการทำภารกิจตรงนี้ได้รับเพชรโคตรเยอะแน่นอนนะครับผมและต่อไปนะครับผมก็จะเป็นรางวัลรวมนะครับผมของเกมนี้ก็จะมาวนมาเรื่อยๆนะครับรางวัลเลเวลเราอัพนะครับผมตามที่เกมกำหนดนะครับผมก็ได้รับทั้งตั๋วสุ่มได้ทั้งเพชรนะครับผมคือแจกเยอะมากแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมคือพลังงานนะครับผมก็ได้รับเพชรคืนด้วยนะครับผมสับตรงนี้นะครับคือแบบ บอกให้เลยว่าแจกหนักมากๆและสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือการแจก วี ไอ พี ครับทุกคนคือแบบแจก วี ไอ พี แบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับแค่ทุกคนล็อกอินเล่นปกติได้รับเลยนะครับผม วี ไอ พี ฟรีนั่นเองนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นการปลดล็อกหีบสมบัตินะครับผมซึ่งการปลดหีบสมบัตินะครับผมในการใช้กุญแจฟรีนะครับผมไม่ได้ฟรีต้องเติมนะครับผมในการใช้เพชรซื้อนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีโอกาสได้รับเพชรด้วยนั่นเองนะครับในการสุ่มตรงนี้เนาะเผื่อคนไม่รู้นะจ๊ะรวมถึงกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีเยอะแน่นอนครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้คือบอกไม่หมดจริงๆคือหนักและก็เยอะมากๆจริงๆครับและก็อย่าลืมมารับโค้ดแล้วก็ skin ฟรีนะครับผมสับนิ่งหลงๆและรวมถึงมีเพชรด้วยคือเกมนี้แจกหนักจริงๆนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมในการที่รวบรวมข้อมูลมาอย่างยาวนานนะครับผมแบบประมาณสิบกว่าฟังก์ชันได้นะทุกคนนะก่อนที่จะจากกันไปนะผมขอฝาก อี มู นะครับผมเล่นบนคอมนะครับ แอล ดี Player บอกได้เลยว่าแอปนี้ลื่นไหลดังสายน้ำแน่นอนนะครับและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.